ก็ได้ลูก
Banana banana
นั่นเห็นไหมไปล้าเมานั่นให้มันเป็นขั้นเป็นตอน
เจ้าเจ้าเจ้าเอาอะไรอะไรยี่ห้อ
พาน้องเฮ็ดพาน้องเฮ็ด ฉีกออกลูกเทใส่ เออนั่น
เอาเข้าไป
ก็จะอัดวิดีโอนี้ อย่าผสม ใช้ดินส่วนผสมค่ะ เปิดใหญ่ๆสิลูกโอเค อยู่
เอาแล้ว เอาแล้วไม่ไอ้ดาว ไอ้โจ๊กบนไกด์คือเจ๊แข่งกันล้างไม่ได้แล้ว
ตั้งอีหลีเดียวเบิ่งเอาสอนให้เปิ้นปลูกผัก เออ ดันเฮ็ด ให้มันหมั่นคงอย่าง เอานี่แหละเฮ็ดไปลูก พี่ออสก็ไปเจาะไอ้นี้สิไงลูกนี่เจาะมองกลางๆเลยมันง่ายๆนะ นั่นแหละ อู้ มาว่าแต่เป็นลูกสาวลูกซ้ายนี่เป็นตาทรงไปเฮ็ดก่อสร้างเนาะ
ประมาณอาชีพนี้ ประมาณสายนี้
Yes, I will say yes.
ทีมงานก่อสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยว
เอ้ย
บอกเลยถ้าบ้านพังในเพียงเวลา
เออดันเฮ็ดให้มัน
1 ปีไม่ใช่ เออไม่มาซ่อมเดี๋ยวต้องจ้างคนอื่นมาซ่อม
พวกมีบอกว่ากระถางละสามอ้อ
เท่าไหร่
จะมาจะโอ้ยมึงเสือหยีมึง
เท่าไหร่เอ้า
เอาดูอ่ะสามนี่ สามยังไม่เต็มเลย
ก็ใส่แบบพอดีไง